หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนา รักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรา
สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกันวันนี้กับรายการ เสียงธรรมนำสุขเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ผมพันตรีสุชาติสมมาตรอนุศาสนาจารย์ศูนย์สงครามพิเศษ จะนำสารธรรมเรื่องพาหุงมหากา ที่มาที่ไปของพาหุง และทำไมใครๆจึงใส่บาตรในบทพาหุงนี้ บทพาหุงนี้มีที่มาที่ไปหลายๆแหล่งนะครับเกิดขึ้นมา คาถาพาหุงนี้ ท่านอาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิต ได้กล่าวไว้ว่า เป็นคาถาที่ว่าด้วยชัยชนะทั้งแปดประการ อันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้า หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าคาถาพาหุง บางแห่งก็บอกว่ามีการแต่งโดยนักปราชญ์ชาวศรีลังกา เพราะว่าพระประเทศศรีลังกานั้นสวดกันได้ทุกรูป บางแห่งก็มีการสันนิษฐานว่าพระมหาพุทธสิริเถระเป็นผู้รจนาคัมภีร์ฎีกาพาหุงนี้ไว้ในห้วงราวปีพุทธศักราช สองพันหก ซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ หรือว่าก่อนพุทธศตวรรษที่ สองพันหนึ่งร้อย ทั้งนี้บางกระแสก็มีการระบุว่าบทคาถาพาหุงหรือว่าบทถวายพรพระนี้แต่งเพื่อถวายพระเจ้าแผ่นดินทรงชนะศึก ส่วนจะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใดนั้นไม่ได้มีการปรากฏที่แน่ชัด แต่ว่าคำบอกกล่าวจากพระธรรมสิงหบุราจารย์หรือว่าหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมระบุไว้ว่าเป็นการแต่งถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่ง หลวงพ่อเล่าว่าได้พบกับสมเด็จพระพลรัตน์วัดป่าแก้วแห่งกรุงศรีอยุธยาในนิมิต แล้วก็ทราบว่าเป็นบทสวดที่สมเด็จพระพลรัตน์ได้จารึกถวายต่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไว้สวดเป็นประจำในระหว่างที่อยู่ในพระบรมมหาราชวัง และระหว่างที่ออกศึกสงครามเพื่อให้มีชัยชนะในการออกรบทัพจับศึก แล้วก็มีชัยชนะในการกระทำยุทธหัตถี ต่อพระมหาอุปราชแห่งพม่าและการกอบกู้เอกราชของกรุงศรีอยุธยาจากกรุงหงสาวดีสำเร็จนะครับ อานิสงส์การสวดบทพาหุงนี้ เป็นการสร้างพุทธคุณที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นพุทธคุณที่แฝงไปด้วยชัยชนะทั้งแปดประการของพระพุทธองค์นะครับ คาถาพาหุงนี้อาจารย์นาวาอากาศเอกทองย้อยแสงสินชัยนะครับได้ เขียนรจนาไว้ในหนังสือเรื่องพิธีกรควรรู้ เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่า ทำไม คนทั้งหลายหรือว่าประชาชนทั้งหลาย จึงมักจะนิยมไปใส่บาตร ในห้วงที่พระสงฆ์สวดถึงบทคำว่าพาหุง โดยเนื้อแท้ดังที่เรียนให้ทราบในเบื้องต้นนะครับว่า พุทธชยมังคละคาถานั้นแปลว่า คาถาพาหุงคาถาที่เกี่ยวข้องกับชัยชนะอันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้า ถ้าจะสวดครบทั้งชุดนั้นก็จะเริ่มต้นตั้งแต่บท นะโมอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน พาหุง และมหาการุณิโก รวมถึงภวตุสัพพมังคลัง เหล่านี้เป็นคาถาที่เรียกว่าบทถวายพรพระ เป็นที่นิยมกันมาช้านานนะครับสำหรับบทนี้ทุกๆวันพระ หรือว่าทุกๆงานมงคลต่างๆในพิธีการต่างๆ พระประธานสงฆ์ก็จะขึ้นบท คาถาพาหุงนี้ เพื่อบอกเป็นในๆให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้รับรู้รับทราบว่า ถึงบทนี้แล้วจะต้องลุกขึ้นไป ตักบาตรหรือว่าลุกขึ้นไปใส่บาตร ก็เป็นคำถามเหมือนกันว่า ทำไมต้องใส่บาตรตอนที่ พระสวดถึงคาถาพาหุงนี้ หลายคนหลายท่านบอกว่าเป็นการประหยัดเวลาในการใส่บาตรทำบุญ ถ้าหากใส่บาตรทำบุญในห้วงที่พระสวดถึงพาหุงพระก็จะรอไม่นาน แต่ในวันพระใหญ่บางวันพระบางวัดญาติโยมสาธุชน ไปร่วมในการทำบุญเป็นจำนวนมาก แม้จะลุกขึ้นไปใส่บาตรในบทพาหุง แต่ก็ยังใส่บาตรไม่จบ แม้พระจะสวดพระวัตถุศัพท์จบแล้วก็ตาม อีกอันหนึ่งเป็นคติความเชื่อว่าใส่บาตรตอนบทคาถาพาหุง เป็นการไม่เสียเวลา สอง เป็นการไม่เบียดเสียดกันมาก คือทยอยกันไปใส่นั่นเอง บางคนก็จะใส่ตอนที่มาถึงวัดจัดสำรับถวายพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปใส่บาตร บางคนก็จะมีความสงสัยแล้วก็อ้างขึ้นมาว่า แล้วทำไมจะต้องไปใส่ตอนพาหุง ทำไมอิติปิโสสวาขาโตลุกขึ้นไปใส่ไม่ได้หรือ ก็จะมีที่มาที่ไป หลายๆงานนะครับ เช่นงานมงคลสมรส ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสะกิดบ่าวสาวว่าให้ไปใส่บาตรในบทนี้นะ ถึงบทนี้แล้วก็ไปอธิษฐานแล้วก็ใส่บาตร ข้อสันนิษฐานอันหนึ่งที่อาจารย์นาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย ได้กล่าวไว้ในเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับว่า คำว่าพาหุงเป็นคำพ้องเสียง ตามคำนิยมแบบไทยๆ ชาวบ้านทั่วไปก็จะบอกว่าสมัยก่อนนั้น คนที่จะตื่นมาหุงข้าวหรือว่าเตรียมข้าวใส่บาตร จะต้องลุกขึ้นมาตั้งแต่ดึก เพื่อที่จะเตรียมข้าวปลาอาหารในการใส่บาตร เมื่อได้ยินพระบอกว่าสวดพาหุง ก็เหมือนกับคำพ้องเสียงว่าหุงข้าวเหมือนกัน สมัยโบราณพระใหม่ที่บวชเข้าไปหรือว่าสามเณรใหม่ที่บวชเข้าไป จะต้องสวดคาถาพาหุงนี้ให้ได้ หรือว่าคาถาถวายพรพระนี้ให้ได้ ถ้าหากสวดไม่ได้ พระผู้ใหญ่สมภารเจ้าอาวาสก็จะถามอยู่เสมอว่าหุงข้าวสุกหรือยัง ซึ่งเปรียบเสมือนกับการสวดคาถาพาหุงได้หรือไม่ นี่เป็นอีกคติความเชื่อหนึ่ง ในเรื่องของการหุงข้าว สมัยโบราณนั้นก็บอกว่า กว่าจะตื่นขึ้นมาหุงข้าว กว่าจะตื่นขึ้นมาก่อไฟ กว่าไฟจะติด กว่าจะจุดใต้เพื่อจะส่องทางได้ ใช้เวลานานพอสมควร เพราะฉะนั้นคนสมัยโบราณ จึงจะต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด เพื่อที่จะลุกขึ้นมาเตรียมข้าวปลาอาหารใส่บาตร บ้านไหนนอนตื่นสาย โดยเฉพาะบ้านไหนมีลูกสาวแล้วตื่นสายไม่ทันใส่บาตร ตอนพระออกมาบิณฑบาต หนุ่มๆสมัยนั้นบอกว่า บ้านนี้ลูกสาวขี้เกียจ ตื่นไม่ทันทำกับข้าวทำอาหารใส่บาตรพระ จึงเป็นที่ตำหนิติเตียนของชาวบ้านได้เหมือนกัน ปัจจุบันนี้สะดวกสบายมากขึ้น ใช้วิธีหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ตื่นขึ้นมาเปิดไฟสาวข้าวแล้วกดหม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้เลย จึงไม่ยากนัก นี่เป็นอีกหนึ่งคติความเชื่อในเรื่องของการไปใส่บาตรในบทพาหุง เหตุผลข้อที่สองที่ทำไมจะต้องไปใส่บาตรในบทพาหุง ทั้งๆที่เป็นบทสำคัญอย่างยิ่ง เป็นชัยชนะทั้งแปดประการของพระพุทธเจ้า ความเชื่ออันนี้บอกว่าเวลาที่ทำบุญวันพระหรือว่าใส่บาตรทำบุญในงานมงคลต่างๆนั้น ถือในเรื่องของการบำเพ็ญทานเป็นเบื้องต้น หรือว่าเป็นปฐมบท เมื่อพระขึ้นบทพาหุงเริ่มไปใส่บาตร บทพาหุงบทแรกนั้น ได้กล่าวในเรื่องของอุบายวิธีชนะพญามารด้วยการบำเพ็ญทานบารมี นี่เป็นเหตุผลที่มาที่ไปของคนสมัยโบราณ แต่ถ้าหากคิดในแง่ของการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือฟังซึ่งความหมายอันศักดิ์สิทธิ์หรือความหมายอันมีคติความเชื่อ ไม่ได้เกี่ยวกับค่านิยม ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมเนียมปฏิบัติ หากฟังด้วยเหตุผล กระทำด้วยสติปัญญา จะทราบว่าบทพาหุงนี้มีความสัมพันธ์กับพระพุทธองค์ และมีความสำคัญกับชีวิตของปุถุชนคนทั่วไป เนื่องจากว่า ชัยชนะทั้งแปดประการของพระพุทธองค์นั้น เป็นชัยชนะที่ เหนือกว่ามหาบุรุษใดๆใน โลกนี้จะกระทำได้ เหตุผลอันนี้สนับสนุนก็คือว่าการไปใส่บาตรในบทพาหุง ทั้งๆที่พระกำลังสวดมนต์อยู่ แล้วเกิดเสียงดังนอกศาลากงเกงกงเกง มีการเคาะบาตรบ้าง มีการกล่าวกันบ้าง มีการแซวกันบ้าง มีการพูดกันบ้าง ต่างๆเหล่านี้ ดูเหมือนว่าเป็นการไม่เคารพพระธรรม เป็นการไม่เคารพพระสงฆ์ด้วยเหมือนกัน แต่หาก จะถือคติความเชื่อหรือแบบธรรมเนียมข้อปฏิบัติตามเหตุผลของท่านอาจารย์นาวาเอกทองย้อย ก็พอจะเชื่อถือได้บางประการเหมือนกัน แต่นักปราชญ์บางท่านก็บอกว่า เมื่อมาถึงวัดจัดสำรับข้าวปลาอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ควรจะใส่บาตรทำบุญเสียตั้งแต่ต้นให้เรียบร้อย เพื่อที่เวลาพระเจริญพระพุทธมนต์ ก็จะได้นั่งเจริญกรรมฐาน หรือว่านั่งฟังพระสวดพระพุทธมนต์เจริญพระพุทธมนต์ ไปจนจบ โดยเฉพาะบทพาหุงมหากา ซึ่งถือว่าเป็นบทสำคัญอันหนึ่งควรที่จะนั่งฟังด้วยความเคารพและถือเอาเป็นคติ ในการสร้างกรรมฐานให้เกิดขึ้น และเมื่อใส่บาตรทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเจริญชัยมงคลคาถาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ในการถวายข้าวพระพุทธและถวาย สังฆทาน ถือว่าการปฏิบัติแบบนี้ มีความสงบเรียบร้อยมากกว่าการที่ ไปใส่บาตรตอนพระสวดถึงคาถาพาหุง นี่นักปราชญ์บางท่านก็จะกล่าวไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้น ท่านที่จะถือในเรื่องของการไปใส่บาตรในช่วงที่พระสวดคาถาพาหุง หรือว่าใส่บาตรในช่วงที่มาถึงวัดจัดสำรับแล้ว ก็ถือว่า ไม่ผิด ธรรมเนียมใดๆนะ แต่ดังที่เรียนให้ทราบว่าใส่บาตรให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อพระเข้าเริ่มในพิธี ก็ฟังพระเจริญพระพุทธมนต์ อยู่ในอาการอันสงบ น่าจะเกิดความสงบเรียบร้อยมากขึ้นกว่าปกติ นี่เป็นที่มาที่ไปของ บทพาหุง ซึ่งเป็นการอธิบายให้ทราบว่าทำไมจะต้องใส่บาตรบทนี้ ในท้ายที่สุดนี้ฝากไว้เป็นวิตามินประจำจิตข้อคิดประจำใจ ชัยชนะนั้นหรือคือเป้าหมาย สิ่งสุดท้ายบั้นปลายการแข่งขัน ต้องรู้จักรักษาน้ำใจกัน แพ้ไม่หยั่นขยันสู้อยู่ทุกครา ชนะอื่นหมื่นแสนไม่แม้นเท่า ชนะใจตัวเราคอยเฝ้าหา ชัยชนะที่แท้จริงคอยตามมา ให้รู้ว่าชนะใจชัยแท้จริง อย่าลืมทำความดีกราบพระก่อนนอน สอนเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมประเทศชาติ ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันเป็นศาสนาประจำชาติไทย พบกันใหม่ ในโอกาสต่อไป โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ
อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้ง มีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เริดร้างห่างไกลวัดว่าอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจ